สวัสดีตอนเช้าชุมชน emiraldo ยินดีต้อนรับสู่ปัญญาประดิษฐ์ ด้วยเทคโนโลยี blockchain emiraldo จากดูไบสตาร์ทอัพมอบของขวัญคริสต์มาสจากการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลผ่านระบบ AirDrop พร้อมแผนธุรกิจที่สร้างสรรค์สำหรับมนุษย์ธรรมดาที่สูญเสียเฟสเริ่มต้นของ Bitcoin Ethereum BNB Tron แต่ emiraldo สามารถมอบได้มากถึง 15,444 BTC หรือมากกว่านั้น ใน 30 การซื้อขาย และการเดินทางของเขาสำหรับผู้ค้าบล็อกเชนของเขาด้วยโปรแกรมชุมชน เริ่มต้นการเดินทาง 11 ประเทศในระยะแรกของการแนะนำ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในระบบนิเวศบล็อกเชนของคริปโตนั้น จะต้องมีระบบเทรนด์4ประเภทที่จัดการกลไก การไหลเวียนของเงิน พร้อมดึงดูดผู้ซื้อกลยุทธ์การสร้างชุมชนฟรีการใช้งานและการยอมรับบล็อกเชนในภาคสาธารณูปโภคต่างๆ และการซื้อและขายอุปสงค์และอุปทานของ equilibrium ซึ่งหมายถึงการซื้อขาย และปริมาณการสร้างใน CoinMarketCap เพื่อรักษาไว้ ในโลกแห่งคริปโตโดยมุ่งเป้าไปที่ 10 อันดับแรกในปี 2026 มี 5 รายการเพื่อสร้างชุมชน รวมถึง Euro Shiba Token Inu Space Gram SafeMoon Cash และ Hair Token ซึ่งจดทะเบียนและซื้อขายใน CoinMarketCap และการแลกเปลี่ยนชั้นนำทั่วโลก และ PancakeSwap แล้ว ลงทะเบียน ID ของคุณและไปที่แดชบอร์ดคัดลอก และโปรโมทลิงก์การอ้างอิงของคุณเมื่อมีคนสมัคร โดยตรง 27 คนคุณจะได้รับ 100 ล้านยูโรสำหรับชิเบอร์โทเค็น Inu Space Crime SafeMoon Cash และโทเค็นแฮ1ล้านล้าน จะถูกส่งไปยังที่อยู่กระเป๋าเงินที่เชื่อถือได้ของคุณเมื่อลงทะเบียน 54 คนสำหรับชีเบอร์โดยตรงจะได้รับ 500 ล้านยูโรสำหรับโทเค็น Inu Space Crime SafeMoon Cash 150 ล้านยูโรสำหรับโทเค็นแต่ละรายการและโทเค็นแฮ2ล้านล้านยูโรเมื่อลงทะเบียน 81 คนสำหรับชีเบอร์โดยตรงจะได้รับ 750 ล้านยูโรสำหรับโทเค็น Inu Space Crime SafeMoon Cash 300 ล้านยูโรสำหรับโทเค็นแต่ละรายการและโทเค็นแฮ3ล้านล้านยูโรสำหรับโทเค็นเมื่อลงทะเบียน 108 ยูโร โดยตรงจะได้รับ 1,650 ล้านยูโรโทเค็น Inu Space Crime SafeMoon Cash มูลค่า 450 ล้านยูโรต่อโทเค็นและโทเค็นกระต่าย 4 ล้านล้านยูโร ประเภทรายได้ทั้งแบบไม่ต้องทำงานและแบบไม่ต้องทำงาน รวม 6 ประเภทรายได้ที่คุณจะได้รับรายได้จากการจองที่พักรายวันของ Emiraldo Booster เพิ่มรายได้ 2 เท่าต่อวัน Booster เพิ่มมูลค่า 2 เท่าของรางวัลเหรียญ emiraldo 1,000 ดอลลาร์ขึ้นไป Booster Matting Magic One Auto Pool มหัศจรรย์ที่ไม่ทำงานรายได้ที่ Matting 25 ระดับรายได้ระดับ Master Blaster การค้าและการเดินทางรับรายได้มากกว่า 15 444 BTC พร้อมทริปฟรี 11 ประเทศที่กำลังจะมาถึงหลังจากเปิดตัวบล็อกเชน การจองการล่วงหน้าของ emiraldo Stay Home ในรอบการค้าและการเดินทาง หลังจาก 13 รอบการค้าทุกการซื้อขาย สามารถรับ BTC และแคปซูลอวกาศบ้านพับได้ไม่ซ้ำใคร พร้อมห้องครัวห้องนอนโซฟาอุปกรณ์ภายในบ้านที่จำเป็นทั้งหมด การสร้างอาณานิคมแคร์ในเบื้องต้น สมาชิก emiraldo ทุกคนจะฝากเงินจอง และรับกำไรรายวันจากรายได้จากการเป็นพันธมิตรสูงถึง 300% อีกครั้งเมื่อเติมเงินและเป็นสมาชิกต่อ หลังจากรอบการค้าเมื่อคุณออกจากรอบรายได้นี้จะถูกหักจากกำไรทั้งหมดของคุณเงินส่วนที่เหลือจะกลับคืนมาหากคุณลงทุน 100 ดอลลาร์ 3 500 ดอลลาร์รับ 0.50% สูงสุดถึงตลอดชีพจนกว่าบัญชีจะเปิดใช้งาน หากคุณลงทุน 3,350 ดอลลาร์ 15,000 ดอลลาร์ รับ 0.75% สูงสุดถึงตลอดชีพจนกว่าบัญชีจะเปิดใช้งานหากคุณลงทุน 15,050 ดอลลาร์ ดอลลาร์ไม่จำกัด รับ 1%สูงสุดถึงตลอดชีพจนกว่าบัญชีจะเปิดใช้งาน
助推器2的好处。启动计时器在仪表板上启动后72小时。在这3天内，如果您完成两个与您的 ID 值相同或以上的直接 ID，那么您将获得两个好处。一，你每天的合伙人收入将加倍，意味着在正常 ID 下，如果你每天获得0.50%，你的助推器收入将是每天1%。二，如果您的助推器 ID 大于等于1000美元 ID，那么您将获得双倍价值的 emiraldo 硬币。该硬币将在硬币在交易所上市后的8周内每周25%交付，最有可能是2025年1月。爆破器，当您在72小时内以相同或以上的套餐进行两次直接推荐时，您将以2倍的速度获得每日奖金。如果您预付100美元 SE 3500美元的合作伙伴，您将每天获得0.50%，每月15%。如果您将成为助推器，每天收到1%，您将获得每日0.75%，每月22.50%。如果您将每天获得1.5%的助推器，每月收到45%。每月30%。如果您每天获得2%的助推器，每月收到60%。利润税将由客户根据其国家的加密货币税收规则缴纳，如果未缴纳，我们不承担任何责任。匹配收入，一左一右直接纳赛里获得配对收入，每天4次，每6小时关闭一次。Power Leg 结转，第一阶段周腿计算6%。当你的 ID 值再次获得300%的利润时，你必须重新充值，否则就没有收入了。第二次配对收入7%，第三次补充收入8%，第四次补充收入9%，第五次补充收入10%以上。
การจับคู่อัตโนมัติทั่วโลกวันเดอร์ การจับคู่ปิดบัญชีรายวัน 4 ครั้ง 10%ใช่ 10% ของรายได้รวมทั่วโลก ในบริษัท จะแจกจ่ายให้กับผู้สนับสนุน 1,000 ดอลลาร์ทั้งหมด และผู้สนับสนุนที่สูงกว่า ที่ได้รับรายได้ที่ตรงกันในช่วงเวลาปิดบัญชีนั้นกฎสำคัญประการที่ 2 คือ ID เหล่านี้จะต้องดำเนินการซื้อขายสด และเดินทางรอบการซื้อขายที่ใช้งานอยู่หาก ID เหล่านี้หยุดการซื้อขายและเดินทางรอบการซื้อขายรายได้ 10%ทั่วโลกนี้จะไม่ได้รับเครดิต ไม่ใช่สำหรับผู้สนับสนุนทั้งหมด ดังนั้น ID ของคุณต้องเท่ากับหรือมากกว่า 1,000 ดอลลาร์และภายใน 72 ชั่วโมงคุณต้องสนับสนุน 2 ช่องทางเดียวกันหรือมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ ปริมาณธุรกิจทั่วโลก ไม่ใช่ปริมาณธุรกิจของทีมส่วนตัวของคุณ รายได้ที่ตรงกัน 25 ระดับ เป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าทึ่งสำหรับผู้นำและผู้ส่งเสริมรายได้ที่ตรงกัน 25% จะแจกจ่ายให้กับ upline 25 อันดับแรกที่ผ่านรหัสสีเขียว โดยตรง 6 รายการและเป้าหมายทางธุรกิจ ในแต่ละระดับหากต้องการรับรายได้ที่ตรงกันระดับ 2 คุณต้องทำเงินได้ 200 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 1 หากต้องงอการรับรายได้ที่ตรงกัน ระดับ 3 คุณต้องทำเงินได้ 300 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 2 คุณต้องทำเงินได้ 400 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 4 คุณต้องทำเงินได้ 800 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 5 คุณต้องทำเงินได้ 2 400 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 6 คุณต้องทำเงินได้ 9,600 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 7 คุณต้องทำเงินได้ 15,000 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 6 ทริปล่องเรือคอแลจากมุมไบไปกัวมุมไบตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 24 กุมภาพันธ์ แขก 3 คนได้รับเชิญให้เข้าร่วมทัวร์ 3 วัน พร้อมโปรแกรม BDP ในทริปเครื่องดื่มไม่อั้นอาหาร 5 มื้อห้องเดี่ยว 2 คนแชร์ได้เต้นรำชมการแสดงเต้นรำบอลิวูดเพลิดเพลินไม่อั้น 1 นักลงทุน 5,000 ดอลลาร์รับบัตรผ่าน1ใบ2 นักลงทุน 10,000 ดอลลาร์รับบัตรผ่านคู่ สปอนเซอร์1ใบ3 booster 1,000 ดอลลาร์ เพิ่มอีก 2,000 ดอลลาร์รับทริปนี้ การจับคู่อัตโนมัติทั่วโลกวันเดอร์ การจับคู่ปิดบัญชีรายวัน 4 ครั้ง 10%ใช่ 10% ของรายได้รวมทั่วโลก ในบริษัท จะแจกจ่ายให้กับผู้สนับสนุน 1,000 ดอลลาร์ทั้งหมด และผู้สนับสนุนที่สูงกว่า ที่ได้รับรายได้ที่ตรงกันในช่วงเวลาปิดบัญชีนั้นกฎสำคัญประการที่ 2 คือ ID เหล่านี้จะต้องดำเนินการซื้อขายสด และเดินทางรอบการซื้อขายที่ใช้งานอยู่หาก ID เหล่านี้หยุดการซื้อขายและเดินทางรอบการซื้อขายรายได้ 10%ทั่วโลกนี้จะไม่ได้รับเครดิต ไม่ใช่สำหรับผู้สนับสนุนทั้งหมด ดังนั้น ID ของคุณต้องเท่ากับหรือมากกว่า 1,000 ดอลลาร์และภายใน 72 ชั่วโมงคุณต้องสนับสนุน 2 ช่องทางเดียวกันหรือมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ ปริมาณธุรกิจทั่วโลก ไม่ใช่ปริมาณธุรกิจของทีมส่วนตัวของคุณ รายได้ที่ตรงกัน 25 ระดับ เป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าทึ่งสำหรับผู้นำและผู้ส่งเสริมรายได้ที่ตรงกัน 25% จะแจกจ่ายให้กับ upline 25 อันดับแรกที่ผ่านรหัสสีเขียว โดยตรง 6 รายการและเป้าหมายทางธุรกิจ ในแต่ละระดับหากต้องการรับรายได้ที่ตรงกันระดับ 2 คุณต้องทำเงินได้ 200 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 1 หากต้องงอการรับรายได้ที่ตรงกัน ระดับ 3 คุณต้องทำเงินได้ 300 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 2 คุณต้องทำเงินได้ 400 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 4 คุณต้องทำเงินได้ 800 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 5 คุณต้องทำเงินได้ 2 400 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 6 คุณต้องทำเงินได้ 9,600 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 7 คุณต้องทำเงินได้ 15,000 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจโดยตรง และระดับ 6 ทริปล่องเรือคอแลจากมุมไบไปกัวมุมไบตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 24 กุมภาพันธ์ แขก 3 คนได้รับเชิญให้เข้าร่วมทัวร์ 3 วัน พร้อมโปรแกรม VIP ในทริปเครื่องดื่มไม่อั้นอาหาร 5 มื้อห้องเดี่ยว 2 คนแชร์ได้เต้นรำชมการแสดงเต้นรำบอลิวูดเพลิดเพลินไม่อั้น 1 นักลงทุน 5,000 ดอลลาร์รับบัตรผ่าน1ใบ2 นักลงทุน 10,000 ดอลลาร์รับบัตรผ่านคู่ สปอนเซอร์1ใบ3 booster 1,000 ดอลลาร์ เพิ่มอีก 2,000 ดอลลาร์รับทริปนี้ หัก 10%เป็นค่าธรรมเนียมการจัดการ 2 USDT BEP 20 เป็นวิธีการถอนเงิน BNO Utility 80 BNO สำหรับตลาดอินเดีย